ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณคันโป๊ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คุณคันโป๊ะมาทำอะไรที่ศาลคะ
อ๋อ วันนี้นะคะมายื่นเรื่องฟ้อง ช่องช่องหนึ่งอะค่ะ
ช่องนี้ดังไหมคะ คุณคันโป๊ะมีจะไม่
ก็ค่อนข้างที่จะดังนะคะ ก็ดังเลยแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากเขาอะค่ะ มีแต่ใช้แรงงานน่ะค่ะ
แล้วมีอักษรย่ออะไรหรือเปล่าคะ
มีค่ะ ขอเป็นอักษรย่อ สว แล้วกันนะคะ
สว แล้วไปคิดกันนะคะ ทุกคนไปคิดกันเอาเองนะคะ ว่าสวจะเป็นช่องไหน แล้วมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็มีเรื่องหลายเรื่องอะค่ะ 1 ก็คือเรื่องผลประโยชน์อย่างที่พูดอะนะคะ แล้วก็ไม่ลงรอยกันนะคะ เวลาเรามากองเงี้ย ก็ให้เราใช้เราทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่างเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ค่าตัวอะไรนะคะ ดิฉันพยายามติดต่อขอทวงไปแล้วว่าเออเนี่ย ให้ฉันอะไรตกลงกันก่อนหน้านี้คือเขาก็ตกลงนะคะ แต่พอหลังจากนั้นเขาเบี้ยวเรา เราก็เลยต้องยื่นเรื่องค่ะ
แล้วจะฟ้องในมาตราไหนคะ
ก็ต้องเป็น 110 ค่ะ เพราะว่า ก็ผิดเรื่องผลประโยชน์อะนะคะ เราต้องได้ผลประโยชน์ เพราะหญิงเองก็ลำบากค่ะ
แล้วคุณมีทนายหรือคุณฟ้องเองอะไรคะ มีทนายไหมคะ
ดิฉันเหรอคะ ฟ้องเองค่ะ ยื่นเรื่องฟ้องเองไม่มีทนายอะไรใดทั้งสิ้นค่ะ
แล้วถ้าขึ้นศาลแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะร่วมงานกันอีกได้หรือเปล่าคะ
อ๋อ เรื่องร่วมงานเหรอคะ คงไม่ค่ะ คง คงคิดว่าคงไม่มีแล้วอะ คือตัดขาดไปเลยค่ะ ความเป็นเพื่อนก็คือหมดไปเลยค่ะ คนรู้จักก็คือหมดไปเลย ทุกอย่างจบค่ะ ไม่มีอะไรต่อเติมแล้วค่ะ คือจบค่ะ
แล้วคุณคันโป๊ะจะฟ้องเขาเยอะไหมคะ ในคดีนี้
รวมประมาณมูลค่าแล้วนะคะ ก็ต้องประมูลจากช่องเขานะคะ รวมๆแล้วก็คือคนติดตามเยอะค่ะ แล้วก็แต่ละวิวที่มีดิฉันเข้านะคะ คือดังทุกคลิป แล้วก็ได้เงินอาจจะเยอะนะคะ ดิฉันก็จะประมวลได้ประมาณ พันล้านน่ะค่ะ พันล้านดอลลาร์ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวนะคะ ค่ะ คุณคันโป๊ะจะฟ้องคุณ คุณจะทำยังไงคะ
ถ้าฟ้องมานะคะ ดิฉันก็จะฟ้องกลับเหมือนกันค่ะนะคะ เขาจะฟ้องฉันในคดีที่ว่าฉันไม่จ่ายค่าตัวของเขา ฉันไม่จ่ายได้ยังไงคะ เขามาเข้าคลิปให้ดิฉัน ดิฉันก็จ่ายให้เขาตลอดเลยค่ะ ดังนั้นจะมาบอกว่าดิฉันไม่จ่ายไม่ได้นะคะ เพราะดิฉันก็มีหลักฐานของดิฉันเหมือนกันค่ะ ที่มายื่นต่อศาลแล้วดิฉันก็จะฟ้องกลับค่ะ
เขาบอกว่าคุณน่ะไม่จ่ายค่าตัวจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ ดิฉันจ่ายค่าตัวเขาทุกบาททุกสตางค์นะคะ อย่างเช่นเขามาไม่เต็มวัน ดิฉันก็ให้เขาแบบเต็มแรงของเขาค่าตัวของเขาก็แพงมากสูงมาก อยู่ในระดับซุปตาร์ค่ะ ดิฉันก็จ่ายให้เขาตลอดค่ะ เพราะว่าดิฉันกลัวเขาจะเป็นคนที่เรื่องมากค่ะ
แล้วจะมีสิทธิ์ร่วมงานกันไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าดิฉันก็คงจะไม่จ้างเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เรื่องมากค่ะ 1เรื่องมาก 2ไม่ตรงเวลานะคะ 3ชอบด่าคนที่อยู่ในกองนะคะ แบบวีนอยู่ตลอดเวลาค่ะ อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้นะคะ บางทีถ้าไม่ได้ดั่งใจเขาก็วีนดิฉัน ดิฉันก็ต้องเก็บความรู้สึกนั้นไว้ค่ะ จนมาถึงวันนี้เขามาฟ้องฉัน ฉันได้รู้ถึงสันดานของเขาค่ะ ว่าเป็นคนยังไงนะคะ ดิฉันจะเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดค่ะ
แสดงว่าคุณก็ต้องชอบเขานะคะ เพราะว่าค่าตัวเขาแพงคุณถึงได้จ้างเขามา
ดิฉันเห็นว่าเขาดังแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลที่ดังที่สุดนะคะ ดิฉันก็อยากจะให้เขาน่ะมาดันช่องของดิฉัน ให้ช่องของดิฉันปังขึ้นปังขึ้น แต่ยอด วิวของดิฉันนะคะ พอเขามาร่วมปุ๊บวิวของดิฉันตกฮวบลงเลยค่ะ ดิฉันงงเหมือนกันนะคะ แต่ดิฉันก็คงไม่ใช่เพราะเขาหรอก ฉันก็เอาเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ลงเรื่อยๆเลยค่ะ
แต่ วันนั้นสัมภาษณ์เขานะคะ เขาบอกว่า เขามาเข้าคลิปกับคุณเนี่ย คลิปที่มีเขาอะค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนมากดไลค์กด follow ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เป็นเพราะเขาอะค่ะ
เขาหลอกลวงคุณแล้วค่ะนะคะเขาหลอกลวงคุณแล้วค่ะ มาวันนี้ไม่ต้องปิดบังอะไรทั้งสิ้นค่ะ ช่องที่เขาจะฟ้องดิฉันนั่นก็คือช่องสาวสวยนะคะ เขาจะฟ้องช่องสาวสวยของดิฉัน ดิฉันก็จะฟ้องเขาคืนค่ะ ในข้อหาที่ ละเมิด เรื่องส่วนตัวของดิฉัน แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีดิฉัน ตามมาตรา 111 ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะชนะไหมคะ
ดิฉันจะไปบนศาลพระภูมินะคะ ดิฉันจะไปบนศาลพระภูมิให้ชนะศาลฎีกาค่ะ แล้วก็ในคดีอาญาด้วยนะคะทุกคน ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวนะคะ ขอสัมภาษณ์นะคะ คุณคันโป๊ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคดีค่ะ
ก็ชนะค่ะ ขาดลอยค่ะ
แล้วได้เงินมาคุณคันโป๊ะจะเอาไปใช้อะไรบ้างคะ
ก็คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวมากๆเลยสำหรับดิฉันเองก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ของตัวเองเนาะ อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเปย์ผู้ชายค่ะ
แล้วเขาจะนัดจ่ายวันไหนคะ
น่าจะเร็วที่สุดก็คือภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็ต้องให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะดิฉัน ตกลงไปแล้วคือ ยื่นบอกเขาไปแล้ว คือคุยกันรู้เรื่องแล้วในศาลนะคะ ว่าต้อง ให้เร็วที่สุดคือวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ แต่อย่างเร็วที่สุดอย่างช้าที่สุดก็คือสิ้นเดือนนะคะ
คุณคิดว่าคุณได้รับความเป็นธรรมมากขนาดไหน
ก็คิดว่าทำที่สุดนะคะ เพราะดิฉันถึงชนะไง ถ้าไม่ทำดิฉันก็ต้องแพ้ถูกไหม เออ เราก็ต้องมั่นใจเพราะเราชนะอะ
ค่ะ
เราก็ต้องทำอยู่แล้ว ชอบทำอะค่ะ
แล้วต่อไปนี้คุณคันโป๊ะจะมีอะไรในชีวิตที่จะต้องทำไหมคะ
ดิฉันก็มีความสุขมากนะคะ ยิ่งชนะกฎหมายข้อนี้นะคะ กับศาลวันนี้นะคะ ดิฉันมีความสุขมาก <laughs> มันอดกลั้นไม่ได้ค่ะ มันตื้นมันตันใจมีความสุขมากเลยค่ะ ดิฉันขอตัวไปใช้เงินนะคะ ทำไมคุณถึงแพ้คะ
พูดแล้วก็เหมือนโชคชะตาของดิฉัน มันเลวร้ายอย่างนี้คะ ศาลท่านน่ะตัดสินให้ดิฉันแพ้ ดิฉันต้องจ่ายเงินให้เขา 1,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐ ดิฉันจะทำยังไงคะ ทำไมดิฉันโดนฟ้องเยอะขนาดนี้คะท่านศาลที่เคารพ ดิฉันคงจะต้องปิดช่องแล้วนะคะ ดิฉันจะต้องไปขายหมีมาใช้หนี้ให้เขาจะได้หรือเปล่าคะตั้ง 1,000 ล้าน ศาลไม่น่าทำกับดิฉันอย่างนี้เลยนะคะ เอกสารอะไรทุกอย่างดิฉันก็มี ดิฉันว่าคุณคันโปะ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับศาลเกี่ยวข้องกับศาลแน่ๆเรื่องผลประโยชน์แน่ๆค่ะแต่ดิฉันไม่มีหลักฐานพูดไปเดี๋ยวเขาจะฟ้องฉันกลับ ฉันขอตัวนะคะขอตัวนะคะนักข่าวทุกคน หยุด
มาทำไมเหรอคะ คนขี้แพ้
ทำไมมึงฟ้องกูเยอะจังอะ
โอ๊ยก็ต้องเป็นความสุขของฉันนะคะเขาจะเรียกเอาเท่าไหร่ก็ได้ นี่ยังน้อยไปนะคะ 1,000 ล้านดอลลาร์ละค่ะ
มึงจะเอาให้กูหมดตัวเลยใช่ไหมมึงไม่คิดถึงความเป็นเพื่อนกันมาเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่หมดตัวนะคะ จะให้แค่หมดเหลือแต่หีอะค่ะ
กูขอมึงเถอะ
ไม่ต้องมาขอหรอกนี้กูจะไปแล้ว เนี่ยเหรอ คนขี้แพ้อย่ามาจับรถ เอาไป คนขี้แพ้
มึงจะไปไหนเอาเงินกูคืนมา เอาเงินกูคืนมา
ออกไป